สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมรถหลักแสนราคาเบาๆ แต่สภาพดีมากค่ะ กับ TOYOTA VIOS ปี ศูนย์หก สีดำเงาคันนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้สวยเดิมทั้งภายนอกและภายในเลยนะคะ ไมล์น้อยมากแค่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น การันตีไมล์แท้แน่นอน ภายในเป็นเบาะหนังสีดำดูแลง่าย อุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้ค่ะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ กระจกไฟฟ้า จอ ดี วี ดี Pioneer ดูหนังฟัง Spotify เชื่อมต่อบลูทูธได้ และมาพร้อมกล้องถอยหลังค่ะ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เล่มคู่มือกุญแจสำรองอยู่ครบเลย เดินทางไกลขับสบาย ถือว่าคุ้มค่ามากค่ะ รถดีมีคุณภาพแบบนี้ตัดสินใจซื้อไม่ผิดหวังแน่นอน สนใจทักแชทมาได้เลยนะคะ